ครับก็สวัสดีนะครับ ในส่วนนี้เป็นฐานสุดท้ายนะครับของชุมชน ไทลื้อห้าหมู่บ้านก็คือบ้านธาตุหมู่2แต่สองนี้ก็เน้นในเรื่องของกาดเนาะกาดฮิมลาวนะในส่วนนี้ได้จะมอบหมายคือทางทีมงานของตั้งหมู่2เนาะ เจ้าของจุดนี้ตั้งได้ตั้งปหลวงกันเนาะอันนี้ก็ขอแนะนำมาทางปหลวงบ้านนะครับคุณอเนกเนาะอันนี้ก็ลุงบินนะเจ้าของสวนเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็คุณครูติ๋ว นะคุณเล็กเขาเนาะพอพิษนะครับแล้วก็ปหลวงเทืองแล้วก็
ธรรมนูญ
ธรรมนูญ คณะกรรมการของหมู่2ครับในช่วงนี้ก็เชิญลุงมินมีอย่างพ้องมีจุดสถานที่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะพาไปชมนะลุงมินเนาะ
ครับ
มีอย่างดีๆงามๆเนาะที่จะชื่นชมขอเรียนเชิญลุงมินอู้เลยครับผม
ก็ เจิญครับเจิญเข้ามาครับครับ มีผักเชียงดาผักแอ่งแทะครับมะกรูดมะนาว
อันนี้อย่างลุงมินเนี่ยลุงมินอะไรอย่างนี้
อันนี้ผักเชียงดาถ้าเป็นคนลื้อก็ว่าผักง่วน
อ๋อเชียงดา ของงวด
ผักง่วนถ้าเป็นภาษากลางก็ว่าผักเชียงดาครับ
อ๋อ
เนี่ยผักเชียงดาครับมะกรูด
เชียงดาก็มีอย่างมีมะนาว
ครับมะนาว
เนาะ
แอ่งแทะต้นแอ่งแทะครับ
โอ้เพิ่นว่าอ่างแท้อยากจะหันต้นน่ะมาลุงมินพาเพิ่นไปพอดีๆอ่างแท้เพิ่นหลายต้นเนาะ
ครับครับเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ ตั้งหลังเพศมีเยอะแยะครับมีหลายๆครับ
อันนี้เพิ่นกินอยากกินยอดมันก็
ครับกินยอดเอามีกินได้หลายอย่าง
แล้วก็รู้สึกว่าใบนี่เพิ่นเอาไปแปลงอย่างก็แปลงชาเนาะ
เพิ่นว่าเอาไปอบเป็นชาได้นะครับเป็นยาสมุนไพร ครับ นี่ครับ นี่แอ่งแทะครับ
อ่างแท้
นี่แอ่งแทะที่เป็นวุ้นนะนะครับแอ่งแทะ
ผมชื่อว่าบ้านลุงบินนี่เป็นผู้ผลิตแอ่งแท้เนาะที่ดังๆเนาะตลาดเนาะ
ครับผมครับครับครับแอ่งแทะครับ
แล้วก็แม่บ้านเนาะแม่บ้านนำมาขายตลอดเนาะสุดยอดสุดยอด
แม่บ้าน นำมาขายตลอดครับครับ
เป็นแอ่งแท้เนี่ยเนาะชื่อเสียงดังเนาะ
ครับ ครับผมครับครับ
แม่บ้านชื่ออย่างก็ครับ
ท้องแม่ท้องใบกล่องมงคล
อ๋อแม่ทองใบของคนก็คือฝีมือในเรื่องของทำแอ่งแท้ขาย
ครับ ครับ
จำแนงเนาะเพราะเขามีวัตถุดิบเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เชิญไป
ครับนี่ก็เพาะพันธุ์ไว้เพาะพันธุ์ไว้ มันมีทั้งต้นแอ่งแทะแล้วก็ผักเสียงดาเนี่ยครับ
เอา
เป็นที่เขาจะเอาปลูก เอาปลูกต่อไปให้มัน
ยกไปลงยกมาเลยแอ่งแท้ยกมา
ครับ นี่
เนาะ
เป็นเพาะที่เขาจะเอาไปลงปลูกครับ
พอแล้ว เป็นพอแล้วพอแล้ว ยกพอแล้ว
ได้ครับได้
นี่ครับต้นแอ่งแทะที่ทำวุ้นเป็นแอ่งแทะนะครับ
เกลือหมาน้อย เกลือหมาน้อยนะ
ครับคือหมาน้อย
โอเคครับได้แล้วครับ
สรรพคุณเป็นยา
ครับนี่ก็ตีเพาะ เป็นเหรียญเพาะช้ำ ครับ อันนี้เอาเราคอนโด ครับ นี่ก็ ช้ำไว้ครับต้นมะกรูดมะนาว มีแต่พริกไทยที่จะได้เอาลงปลูกฝนลงมาก็ฝน ตกเดือนหัวปีมาก็จะได้เอาลงปลูกนี่ที่ปลูกไว้หลายปีเขาก็จะเอาโป้งบนห้อง ไหลมันโป้งมันแยกออกมาใช้ช้ำเป็นถุงเนี่ยเขาจะแยกจากต้นแม่ออกมา ครับมาใส่ถุงดำไว้ ครับ ตอนหน้าก็จะเอาลงปลูกต่อนี่ก็แม่นหมดอ่ะนะต้นผักเชียงดาเนี่ยแยกมาปลูกอันนี้แล้วต้นแม่พันธุ์มันอยู่ปุ่น นี่ก็ปาล์ม ปาล์มเซมเป็นนี่นะ